สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว รุ่นปีกนกนะครับ แต่ติดโลโก้สมอ พอดีมาติดตั้งกันชนให้ลูกค้านะครับ รถของเสี่ยปอย คันนี้ก็จะเป็นลูกค้าติดตั้งบังฝุ่นกับผมเองนะครับ ตั้งบังฝุ่นหน้ากับบังฝุ่นหลังล้อหน้าบังฝุ่นหน้าไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะพอดีเจ้าของไปฝึกงานครับ นี่บังฝุ่นหลังล้อหน้าก็จะประมาณนี้ หมวกก็กับผมนี่แหละ ขากระจกก็เป็นทำกับผมนี่แหละครับ ให้ร้านสักทำให้ เอาเป็นลายแบบเรียบๆครับ ราคาประหยัดคันนี้
ทุนแม่ทุนแม่ รถทุนแม่
<laughs> ทำไปเรื่อยๆครับ ถึงจะเก่า แต่ก็เก่านะครับ เดี๋ยวเจ้าของกลับมาจากฝึกงานจะเอาไปบิ้วทำสีใหม่ สุดจัดแน่นอนครับ โอ้ย คันนี้ต้องไปยกหน้าเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ ถ้าใส่แบบนี้วิ่งดินไม่ได้แน่นอน กันชน เอ บี เอส ฝาครอบ สงสัยต้องเอาขายให้คนอื่นแล้ว เสียตินได้ฝาครอบใหม่แล้ว เราต้องขายให้คนอื่นก่อน พอดีมีลูกค้าหาเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขัดเสร็จให้ครบคู่ได้ขาพร้อมเราก็โพสต์ขายเลย มิวฝั่งนี้ต้องยกขึ้นก่อน คลายออกก่อน
อืม
คลายนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ยกให้เอา เดี๋ยวมันต่ำข้างหนึ่ง คลายนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะยกให้
ดูคันน็อต
ทำดีๆ ทำไมชอบบ่นนะ เดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยวคลายน็อตก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวไม่พาไปหาสาวๆเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคันแล้วคันแล้ว
คลายข้างล่างยัง ข้างล่างคลายยัง ข้างล่างคลายยัง
ยังใจเย็นวัยรุ่นรู้อยู่ว่าหล่อใจเย็น
ใครโล
พี่อ่านไงครับ
เออ ก็น่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้ว ว่าใครโลกว่ากัน รีบคันเร็วๆดิ หมดแรง
มันจะหมดแรงขันน็อตอยู่
แรงเอาไปไหนหมดนี่ ชักว่าวบ่
เข้าห้องน้ำบ่อย
ยังไม่ถึงหน้าว่าวเลย ยังไม่ถึงหน้าวิทย์เล่าเลย โนกุญแจหลุด โอ้ย ขันเป็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้รัดแน่นไป
มั่วแล้ว
อื้อหือ
ยกขึ้นยังวะช่วยยกขึ้นเอาช่วยยกขึ้นก่อนก็ได้
เมื่อกี้มันขึ้นแล้วจ้ะ
เออช่วยยกขึ้นอีกนิดหน่อย
นี่นี่คลายคลายตัวนี้นิดเดียวอะ
เออเรียบคลายดีๆอืมจอกจริงๆเลย ทำเป็นตัวเองแรงยงแรงเยอะเป็นซุปเปอร์แมน เอาเร็วๆยก เอายก นี่ เอาจะยกก่อน ยกฝั่งนี้ดิ เอาหนึ่ง เอาไปคันน็อตเร็ว คันน็อตบนก่อนคันน็อตบนก่อน เอาคุณเจมีไม่ยอมจับอยากจับกับมืออีกโอ้
สุดยอดแล้ว
เอาแรงๆ อีก
เดี๋ยวก็ขาดเหมือนเมื่อวาน
เอา เอา อีสานใต้ดั้มแต่งนัมเบอร์ ศูนย์เจ็ดสี่ ใครสนใจอะไรแต่งหรือ สอบถามเรื่องอะไรก็ โทรที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งหกห้าแปดแปดสองเจ็ดสี่ นะครับ FC วิสติกเกอร์ครับผม
กูบ้า
โอ้ FC ก็มา ยกมือหน่อย ยกนิ้วหน่อย โอ้ยหล่อไหม หล่อไหมคันนี้
ทำ
รถใคร
รถบอย
จริงโว้นายพี่ปอยไปไหนล่ะ
ไม่รู้
หล่อไหมสวยไหมคันนี้
อืมสวย สวย สวยไม่สวย
เนี่ยสวยพี่สวยวะ
สวยอะไร
เขาว่าอะไรนะสุดอะไรนะ
สุดจัดอะไร
สุดจัดประหลัดบอก
โอ้ยจริงหรือเปล่า
อะไรอีกอะไรอีก ต่ออะ
สุดจัดประหลัดบอกแล้วอะไรอีกนะ
ประหลัดลาออกจะมาบอกว่าสุดจัด
เอาพูดไหมพูดไหม
เห็น จัดไป
อะไรนะสุดอะไร
สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกจะมาบอกว่าสุดจัด
โอ้ย ขนาดเด็กน้อยนะครับนี่ สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าหล่อเลย <laughs> เปลี่ยนน็อตใหม่ทำน้อยคันน็อตขาดอีก นึกว่าแรงน้อย ใส่น็อตไหม คันแรงจัง
อืมติดหมดเลย
อ๋อเองใส่น็อตสองตัวแล้วเองอัดเข้ามันก็ขาดดิ
ผมกูเก่งชิบหายเลย
ใส่ตัวเมียสองตัวแล้วยิ่งที่อัดเข้า มันจะไปได้ไง
ใช่ป่ะ
อืม
ขอโทษ
ก็ว่าอยู่ทำไมมันตึงๆใส่ตัวเมียสองตัวแล้วไป้รัด
ฉันผิดไปแล วฉันทำพลาดไป
อัดเอาอัดเอาเขาแค่ตัวเมียที่สองอ่ะ
โอ้โห
รัดแค่พออยู่อย่าให้มันคลาย
โปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์ดู โปรเจคเตอร์
ใส่น็อตตัวยาว <laughs> นี่
อืม พี่ปืน หมวกสาม
อะไร
หมวกสาม
ไหนหมวกไหน
จากประหลัดบอกหมวกสามแต่หนึ่ง
ไหนหมวกอะไร
หมวกเนี่ย
ไหนใส่ดูดิหล่อไหม
หมวกในเกม Free Fire ฮะใส่ยังไง
หมวกเหมือนในเกมอะไรนะ
เกม Free Fire
เคยเล่นด้วยบ่
บายบาย
เคย
หมวกแบบนี้นะ
อืม
โอ้
แต่มันมีข้างบนไหม
หมวกหมวกนี้ช่วยช่วยอะไร
ฮะ
ช่วยอะไร
ไม่รู้
ไม่ใน Free Fire มันช่วยอะไรหมวกอ่ะ
เพิ่ม
น่าจะน่าจะ
เพิ่มเกราะหรือเพิ่มเลือด
ไม่มันช่วยนั้นไงเวลา
มันมันเป็นมันเป็นเกราะ
เวลาคน
ใครมันเล็งใครมันเล็งหัวมันยิงไม่เข้าเลย
เออนั่นแหละมันก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเกราะ
ยิงเข้าแต่ตัว อืม
เออนั่นแหละ
เป็นเกราะ
แต่ถ้าแต่ถ้า แต่ถ้า sniper นี่แตก
แตกหนึ่งจุด
ไม่เคยอ่านหนังสือหรอกมั้งพากันเล่นแต่เกมมั้งนี่
นัวตัว
จริงบ่
อ่าน
จริงไหม
จริง
สอบได้ที่อะไร
สอง
หนูสอบได้ที่สองอีโมแล้ว
อืม ไม่ได้โม้
<laughs>
จริงจริงจริง
ไม่ได้โม้จริง
มาสอบได้ที่สองแล้วเองสอบได้ที่เท่าไหร่ล่ะ
อืม หนูสอบได้ที่สองอยู่แล้วทุกวันทุกปี
โรงเรียนมีทั้งหมดหนึ่งในในห้องมีทั้งหมดมีสามคนสอบได้ที่สอง
ไม่ใช่มีสิบคน
ในห้องมีสิบคนสอบได้ที่สอง
อืม
แล้วนี่สอบได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่หกทำไมกระจอกกว่าเขาเทะ นักเรียนในห้องมีห้าคนสอบได้หกคนอดสอบได้ที่หก นักเรียนมีกี่คน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดว่าเยอะกว่านั้นหน่อยสอบได้ที่หก
โอ้โห
ฉันต้องถามนี้จอยอแปลว่าอะไรแค่นั้นแหละ
เอาจอยอแปลว่าอะไร
เจ๋วเลย
แจ๋วเลย
เราไหมคันนี้
รอ
รอ
เฮ้ยจริงไหม
จริงเนี่ย
ไหนเจียวไหมเจียวไหมทำมือเจียวหน่อย
เจ๋วเลย
<laughs>
เจ๋วมาก
รอไหมคันนี้รอไหม
รอ
สุดไหม
สุด
สุดอะไร
สุดจัดประหลัดบอก
สุดจัดประหลัดบอก
<laughs> อะไรอีก
ประหลัดลาออกจะมาบอกว่าสุดจัด
ประหลัดลาออกยังถามมาหลด
<laughs> ครับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าไปยกหน้าให้สูงเพิ่มแค่นั้นนะครับพอดีข้างหน้าจะต่ำนิดหน่อย เดี๋ยววิ่งดินไม่ได้ครับเดี๋ยวกันชนบุบเบี้ยวหมด
ถ้ามาโดนไอ้เหล็กนี่หัก
เออ
หักแน่นอนอ่ะ
หนูขอนั่งอยู่ตรงนี้สวย
มิวยกกันชนไปไว้ข้างในให้เขาด้วย บังฝุ่นหน้าไม่รู้อยู่ไหนนะครับแต่ก่อนมีบังฝุ่นอยู่ผมใส่บังฝุ่นให้น่าจะถอดเก็บไว้ข้างใน ใส่บังฝุ่นไปรอเลยคันนี้
คนบ้า คนบ้า คนบ้าคือจีแน่นอน
ใคร
ทะเบียนหักมาก
ไหนตรงไหนบ้านไหนมีสาว จริงบ่
จริง
ถ้าถ้าใครมีพี่สาวไปขอเบอร์มาให้เดี๋ยวพี่พาขี่รถหล่อๆเลยรถของพี่สวยนะ
จะให้ดูมี
มีบ่มีพี่สาวบ่สวยไหม
พี่สาวอยู่มออะไร
ชื่ออะไร
แพลว
พี่สาวอยู่มออะไร
อยู่อยู่มอะไร
มออะไรจำไม่ได้
หนูสวยไหม
โตโตยังโตยัง
ตัวละ
จริงบ่เรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่เมือง
จริงบ่มีเขามีแฟนแล้วมั้ง
จริง ตรงไม่มีมั้ง
หนู
บอกไปบอกว่าเฟซเป็นมิวหำน้อยได้หรองี้
ค่อย
ฮะ
บอกว่าเฟซมิวหำน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับบอกว่าเฟซมีความน้อยเด้อ บอกว่าเฟซอีสานใต้ดั้มแต่งนี่เลยเด้อ บอกว่าพี่มีหกล้อ
มิวหำน้อยอย่าไปบอกอีสานใต้
พี่มีหกล้อห้ามบอกว่ามีความน้อยเด้อบอกว่าอีสานใต้เด้อเดี๋ยวพี่มีหกล้อเดี๋ยวพาขี่หกล้อ เองต้องไปติดต่อขอเบอร์เด้อ
โอ้โห
บ้านพี่มีรถเข็น
ได้ยินไหม <laughs>
เข็นทุ่งนาว
เออนั่นแหละ
ครับเดี๋ยวจะขอจบ stream เพียงเท่านี้ครับ
เข็นตกขี้ควาย
เอาระเบิดมาติด
จะต้องเดินทางไปต่อครับสวัสดีครับ
เอาระเบิดไป